สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
โนขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ท่านรับชมกันนะคะ บ้านพร้อมที่ดินขนาดกว้างๆเลยค่ะทุกท่าน มีบ้านพักหนึ่งหลังนะคะ อยู่บนพื้นที่ค่ะ ขนาด 109 ตารางวา เป็นที่ดินโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะคะ ราคา 1,390,000 บาทค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว มีพื้นที่ให้จอดรถ บรรยากาศร่มรื่น เงียบสงบ น่าอยู่นะคะ ที่ดินอยู่ใกล้เมืองค่ะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบาย อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้ร้านค้า อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ในย่านของชุมชนด้วยนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเล็น อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทุกท่าน ห่างจากที่ว่าการอำเภอสันทราย 3 กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัล 9 กิโลเมตร ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 19 กิโลเมตรนะคะ สนใจแปลงนี้นะคะ 109 ตารางวา 1,390,000 บาท พร้อมบ้านพักหนึ่งหลัง ติดต่อนัดชมพื้นที่แปลงจริง หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติม โทรติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ